กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศใดๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องพี่น้องก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะ ออกมาไร่ออกมานาออกมาหาเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้น้องเตยก็บ่ค่อยได้ลงคลิปก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าแบบบ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เปิดคลิปมาก็บ่ได้เฮ็ดหยังไปเลี้ยงงัวอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า แม่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เขาก็สิผูกลูกมันไว้ก็ใส่น้องเตยลัดเนาะน้องเตยก็ บ่มีคลิปสิลงเลยนะเนาะก็ได้ไปเลี้ยงงัวเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นให้ไปลัดงัวเนาะ ข้าวก็ทันได้สุกคักปานใดเนาะก็เลยบ่ได้เกี่ยว เกี่ยวข้าวรับจ้างก็เกี่ยวในหว่างนาแม่เฒ่านี่เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขาก็เกี่ยวอยู่น้องเตยก็หาก็ออกมาเนาะก็ยังบ่ได้กินข้าวเนาะก็สิมากินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ กินข้าวแล้วก็สิหาลัดงัวเนาะ อาหารของเราเนาะพ่อแม่พี่น้อง กุ้ง น้องเตยก็ จะจังเนาะ กุ้งนี่สิเอาในต้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่า เฮ็ดต้อนแล้วก็ปลาลงต้อนแล้วก็เอาในหั้นเนาะ บางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้เนาะ มีแจ่วปลานำเนาะ มีบักพริกนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่า น้องเตยก็เปิดคลิปไว้เนาะเนื่องจากว่า สิได้ไปแล้วบ่ต้องเว้าหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ มากินข้าวนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิได้ไปลัดงัวอีกเนาะ เป็นกุ้งกุ้งห้วยกุ้งห้องเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กุ้งแบบธรรมชาตินะ อืมเลยก็ทันได้กินข้าวเช้า แมวก็ซ้อซ้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันอยู่เรือนเนาะเราออกมานา ออกให้มันมาหากินเนาะ ช่วงนี้ก็ข้าวสุกแล้วคนก็เกี่ยวข้าวหลายหลาย บางคนก็จนปั่นเนาะ บางคนก็ทันได้สุก คือข้าวน้องเตยนี่ก็ ออกแล้วแต่ว่าทันได้สุกเนาะ นี่ก็สิแม่นแจ่วปลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง แมวก็ให้ข้าวก็บ่กินซ้ำคันบ่มีอาหารก็บ่กิน แมวคูนโพด เกี่ยวข้าวรับจ้างก็จักเขาจ้างวันเท่าใดเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องเตยบ่รู้ อยู่ระหว่างวันสี่สิบห้าสิบนี่แหละเนาะ งานแม่เฒ่าเพิ่นจ้างเนาะเดี๋ยวน้องเตยสิพาไปเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเลี้ยงงัวเลยเนาะ ผู้ใดข้าวทันได้สุกทันได้เกี่ยวนี่ก็ส่ำสิไปรับจ้างเลยเนาะเพราะว่าคนจ้างหลาย เตยก็กินข้าวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิไปหาลัดงัวเลยเนาะบัดนี้ ข้าวก็เนาะนี่ นี่ก็สิแม่นนาน้องเตยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันที่ว่าเกี่ยวข้าวอยู่หั้นก็สิแม่นน้าบ่าวน้องเตยเนาะ เพิ่นเกี่ยวคนเดียวเนาะ มื้อนี้ก็จักมื้อหยังแล้วมาเกี่ยวข้าว มื้อแต่เก่าก็บ่ได้เกี่ยวดอกเนาะ มื้ออยากเกี่ยวก็เกี่ยว บ่อยากเกี่ยวก็บ่เกี่ยว เสียงก็ปากยังบ่อยากออกเนาะ เจ็บคอ จักพ่อ จักพ่อน้องเตยเอาลงมาผูกแล้วหรือบ่งัว พู้นเนาะ ซองซองอยู่อันนั้นก็สิแม่น คนเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลายคนอยู่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็แล้วแหละอีกสองสามมื้อนี่ บ่เฮิงเดี๋ยวก็แล้ว คือว่าแหล้วเนาะเพิ่นมีเงินจ้างหั้นนะ แถวเทิงพี้ก็แล้วเบิดแล้วบ่ คือสิแล้วเบิดแล้วแถวเทิงก็ดาย คลิปก็เนาะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้มีแนวสิเฮ็ดเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ไปลัดงัวเด้ สิให้เฮ็ดคลิปแนวอื่นจักสิเฮ็ดคลิปหยัง ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อเนาะ คันได้ลงคลิปเลี้ยงงัวก็ลงแต่คลิปเลี้ยงงัวพู้นล่ะ น้องเตยก็บ่มีคลิปลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นน้องเตยบ่อยากลงดอก เพราะว่าข้าวน้องเตยก็บ่ได้เกี่ยวเดะ คือว่าสิแหละนี่ บัดว่าสิออกมาเกี่ยวข้าวว่าให้ไป ลัดงัวว่ะ จักงัวไผ งัวน้องเตยบ่ บ่แม่นเนาะ งัว คนเกี่ยวหลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่บ้านตัวเองนี่แหละเนาะ มื้อนี้บ่แดดปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดแถวนี้เพิ่นแล้วเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังแต่สองสาม ยังน้อยเดียวเนาะ แล้วจนสิเบิดเลย พะยาคนหลายเดะ เนื่องจากว่าแบบ ลูกเพิ่นก็อยู่กรุงเทพนะเนาะ ก็ฝากเงินมาให้จ้างเกี่ยวข้าวเลย จนสิแล้วเบิดแล้วเนาะแถวนี้ เหลือแต่ข้าวบ่สุกหั้นแหละ อันนี้ก็สิเป็นนาสาวปูเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเพิ่นก็งามงาม อันนี้ก็งัวน้องเตยเองเนาะ งัวเอามาจากบ้าน บ้านนาคอย บ่ได้ไปนำหมู่เนาะตัวนี้บ่ได้เอาไปนำหมู่ย้านมันเสีย ข้าวเพิ่นก็หลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง จนสิเต็มตารางเถียงเลย พ่อน้องเตยก็ปล่อยเนาะงัว จักลงไปทางไหนวะเห็นอยู่แวบๆกิน ลุงนำเพิ่นก็เกี่ยวนะคะให้ ให้ลุง พู้น้องเตยพ่อน้องเตยลงหลุมพู้นเนาะ น้องเตยก็สิย่างลงไปหาลัดงัวนำเขา ป๊าดข้าวเพิ่นแถวนี้ก็สุกเบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เด้งัวก็อยู่ในหั้น ลัดไว้เนาะ เพราะว่าถ้าสิผูกใส่ตอเฟืองก็ข้าวเพิ่นทันได้กู้ น้องเตยก็สิได้ลัดงัวแล้วเนาะบัดนี้ จักสิลัดแพ้หรือบ่แต่มื้อนั้นยังบ่อยากแพ้เลย ข้าวเขาทันได้กู้ซ้ำ คนเกี่ยวข้าวก็หลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวก็มีแต่บ้านตัวเองแหละ ดีเนาะคนเกี่ยวข้าวก็หลายคนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเตยก็บ่อยากเว้าดังไป ข้าวเพิ่นเกี่ยวแล้วตอนนี้ คันว่าเพิ่นเพิ่นกู้ขึ้นเบิดนี่ก็สิสบายแหน่เนาะเลี้ยงงัวก็ ผูกไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิลัดเอาลูกมันไว้ งัวก็จ่อยจ่อย เฒ่าอีก มันบ่ถึงข้าวแล้วติงัวตัวนี้ค่ะ ตัวแม่ใหญ่ อื้อบ่ถึงเป็นหยังสิบ่ถึง งัวก็ได้ ผูกแล้วพ่อน้องเตยก็สิไปเกี่ยวข้าวเนาะบัดนี้น้องเตยสิได้ลัดแล้วเนาะ เอ้างัวตัวนี้คือบ่ผูกมันไว้ อยากกินแท้ๆใส่ข้าวจัง <laughs> งัวก็ซูซี่ดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่อยากกินใส่ข้าวเขาเจ้า ยับลงหลุมก็บ่ น้องเตยนี่แหละลบไปลบมาอยู่เนาะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้ย้ายงัวเนาะแม่น้องเตยมาย้ายเนาะ เพราะว่าน้องเตย จูงบ่อยากไปปานใดเนาะมันไปยาก แต่เอางัวไปนั่นเนาะ งัวก็ยากเลย เอาลงไปผูกอยู่หลุมเนาะ <laughs> ตัวใด งัวขาวนะคือบ่เห็นวะ งัวขาวเด้คือบ่เห็น นี่มันเข้าป่า ก็สิผูกไว้แถวนี้ก่อนเนาะ เพลนแล้วเนาะอันนี้ก็สิได้มื้อหากินข้าวแล้วเนาะ อยากน้ำอยู่ตอนนี้ไปเอาน้ำมา แบะน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สองตัว กาแฟเลย น้องเตยก็บ่รู้ว่าสิตั้งมุมกล้องบ่ได้ บ่ค่อยได้ใช้นะ ง่ายบ่นั่งก่อนเนาะ ไปอยู่ทางเหนือถ้าลัดไว้ ก็มานั่งอยู่แถวแคมป์ กอไม้พี่น้องป่าบง นี่ ลัดไว้ย้านมันเฮ็ดข้าวเขาเจ้า อยากน้ำเนาะตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองโมงแลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ปล่อยงัวเลี้ยงเนาะเดี๋ยวนี้ก็ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง งัวก็เข้าดอนเลยตีแต่บ่ปล่อยเนาะ ก็บ่อยากอยู่ปานใดถ้าเพิ่นบ่อยู่ก็สิได้ผูกไว้อีกเนาะเพราะว่าจักหน่อยก็สิค่ำๆอีกจักหน่อยก็สิได้ไล่เข้าคอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเตยก็กินข้าวกินหยังแล้วเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดี